อยู่ใกล้ช่างเบนอบอุ่น
กบนะดู
เปลี่ยนดอกมาแล้วนะครับ
ใช้ดอกอะไร
เปลี่ยนดอกเป็นดอกเบนปาวิน เปลี่ยนดอกเปลี่ยนปืนแล้ว อันนี้
ไม่โดนอีกเป็นเรื่องเลย
อันนี้ต้องมาแข่งกับเขาเพราะว่า เอาเล็กมาแข่งกับเขาไม่ได้เดี๋ยวไม่ทัน ไอจุดนู้นมัน เครื่องมันแรง โอ้ย
เฮ้ยใครโดนวะ
ก็ขึ้นสวยอย่างนั้น
ไปกันหมดเลยทำไมไม่ยิง
เรายังอยากจะไปเลยเห็นแล้วว่าไม่ทัน แทงหน้าเลยอ่ะ
เออมองไม่เห็น เข้าไปเห็น
ต้องโดนป่ะ
มีใครมั้งอะที่โดนอะ
ต้องโดนมีตัวเลย
ก็ใครออฟ
ไม่โดนหรอ
โดนที่ปลามันดิ้นอยู่เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าของใครมั้ง
ตอม คนเดียว
โอ้โหกูไปก็เข้าแล้วไปก็เข้าแล้วไปแล้วจบแล้ว อ๋อหลุดเว้ย โอ้เข้าหัว โดนคาง
ไม่ต้องแย้ง
ไม่ต้องแย้งโดนคางเลยไม่ต้องแย้งไม่ให้ใครแย้ง
ให้ปืนตุ้นซ้ำแล้วกัน
โอ้
ซ้ำโดนป่ะ
กินทิ้งกินขว้างเลย
ซ้ำใครซ้ำโดนมาล่ะ
ซ้ำไม่โดน
ซ้ำไม่โดน
แต่เขาหัว
แต่ของเขาอะโดนเข้าหัว
นี่พี่ใครวะเนี่ย ปูน ไม่ใช่
ของเราสายปาด
ปูนปืนเลยนี่ เหมือนกันเฮ้ยว่าเข้าดูตัวเองที่นู้นใหม่นี้
โอ้โหเขามันสวย เขาหัว6 โล ไม่ต้องซ้ำจะตายแล้ว6 โล6 โลจึ๊ก เกินตี ตะขอมันไม่มีไอ้นี่คาราบิเนอร์
ซ้ำนี่
ไม่มีคาราบิเนอร์ ตะขอมันเบานี่หว่ามันไม่จมน้ำตะขอมันอะ
เฮ้ยดึงแล้ว
เอา
ยิงแล้วส่งเป็นอ่ะ
ตะขอมันมีคาราบิเนอร์ <laughs> มันกูเว้ย โอ้ยิงหัวเลยอะ ไม่ให้ใครแย่งเลยอะ จึก ได้แล้ว
โค้งมาพอดีเอี้ยวมาพอดีเลย
แทงหน้ามันอย่างงี้
แทงหน้ามา
เราเห็นมันสวยโอ้โหเขายิงกันแล้วก็ยังจะไปเนาะ
ก็เราถ่ายป้าด เอามาเลย
<laughs>
ป้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วป้าผม
ว่าเราโดนกลางตัวเขาอย่างป้าดมา
สายสาย
นี่ไม่เห็น
6 โล
เย็ดชิบหายเลยวะ
สายสาย
ใครโดนท้อง
ไข่เต็มท้อง
สาม
ดอกขับ
ซ้ำอ๋อโอ้
เดี๋ยวพี่ยิบดอกขับ ดอกขับไม่ได้หรอไม่ได้เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กดสีสีเขียว เฮ้ยตาป่าโดนด้วย ผมแม่นไหม
ที่ใส่ถุงมือมันบ้า
เขาหัวออกคาง โอ้โหใต้เลย
น้ำดุ้งไปเลยนะ
ก็ไม่ดุ้งได้ไงก็มันอยู่ใต้นี้หยุด
มันไม่ได้แล้วนอกจากแค่นั้นแหละ
ดุ้งเลย
ไอ้มันอีก
ให้มันล้อปลา
โอ้โหหันมาไม่ทัน โคตรใหญ่ กระโดดทั้งตัว
เพื่อนเบงกูทำงานเหรอวะ
เอกล้างรถป่ะ
ไม่ล้างพี่ โอ้อันนี้ผมเลี้ยงเขาเมียทิ้งไว้อันนึง
ก็เป้า ขา อ้ำ กบจริงกบนาด้วย ตัวเขียวปัดเลย
หนูเกลียดกบ
หัวหน้า โดดิ
หนูเกลียดกบ
กบธรรมชาติโอ้ยกบเลี้ยง ปากเปื่อยอะ ข้าม
ไอ้ลัง นี่คือแล้วไอ้ลัง ไม่โดน
เฮ้ยแต่น่าจะเป็นกบนาวะขัง
ไอ้หัวหน้าให้ลุงนุ้ยนะ
กบนาขังอะ
หนูเกลียดกบ
แต่มันเชื่องเนาะ
หนูเกลียดกบ
เพราะว่าถ้ากบเลี้ยงมันจะไม่ค่อยมีแผลหรอก
ลุงยาว
ไม่พอดิ ใครยิงข้ามไปแล้วคนหนึ่ง <laughs> ตัวนี้ใหญ่ โอ้จะได้ดอกคืนไหมวะเนี่ย ปลาเข้าเว้ยปลาเข้าเว้ย
ผมว่าต้องมาไว้
โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาไปเก็บบ้านเขา เป็นอะไรอะไรเธอบอกไว้ อ่าโอเค
กระดึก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 เลยเดี๋ยว
ค้างตัวดิ สามสายป่ะ
ได้เลยนะ
กลางตัว ใหญ่เว้ย ใหญ่ไหม
เอาลืมแล้ว
กลางตัวเป๊ะเลย
โอ้โหหลุด
อ๋อ
โอ้โหจะซ้ำอยู่แหละ
เฮ้ยมันกลางตัวเป๊ะเลย
กลางตัว
รุดอะไรเนี่ยรุดทอดหรือว่ารุดอะไร
ถอน
สะบัดท่อน
อะไรลูกดอกพุกรูดเหรอ
เฮ้ย ลูกดอกไม่อยู่แล้ว
เนี่ย
ฮุกตูดแต่มันไม่ทะลุ
เขา เนี้ย
มันเข้ากลาง
เขาแค่เนี้ย
อ๋อแล้วไม่ว่านเจียบไว้ก่อนล่ะ
มันเข้ากลางลำเลย
ไม่ใช่มันอันนี้มัน
กลางตัวเป๊ะเลย
ไอเคี้ยวไม่ออกไหมเหรอ
ทะลุไปแล้วไปลูกดอกไปอยู่ตรงกลาง
ไม่ ดอกไม่ขวาง
ดอกไม่ขว้าง
โอ้
บุญมีตะกรรมบัง
เราก็ไม่ได้รีบซ้ำเราก็กันมันจะเข้าข้างใน
ใช่มันก็จะเข้าใน
ถ้าเราซ้ำเราก็โบ๊ะแล้วตรงนั้นอะ
พอโพ่เสร็จปุ๊บไปเลย
โผล่ทีเดียวก็หลุดเลย คว้างลงน้ำไป
<laughs> ไป
เนี่ยมันเข้ามาอยู่แค่นี้
แล้วมันไม่อ๋อมันไม่ทะลุ ปลา
แล้วหลุดได้ไง
พอเข้าปุ๊บพอดึกมันก็ไปเลยเนี่ย ไม่ข่างเงี้ยงอ่ะ
ม้วนซ้ายม้วนขวาอยู่แต่ตรงนั้นอะ เอา ไอ้เหี้ยแล้วก็หูดูวงน้ำนี่ต้อม อะไรวะ ย้าย อย่างนี้ต้องย้าย พอบวบนู่นมาบวบนี้เลย <laughs> ตรงนี้เว้น
ตายห่าอยู่ป่า
เหมือนไอ้โพหรือไอ้หวายเนี่ยแต่มันแรงมากเลยว่ะทอดสลัก
ไม่ได้เรื่องแล้ว
ตัดปากซอย <laughs> กลายมันนิ่มรุ่นเนี้ย
เมื่อคืนเลยอ่ะ
ไอ้แกไปอยู่นู้น
เมื่อคืนเลยนะตรงนี้เลย
เมื่อคืนพ่อก็ยิงไปนู้นแหละไอ้แค่นี้ก็ยิงลงเนี่ย
อยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
<laughs> หู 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 ลงอ้วบเลยอ่ะ หันไปทางไหนวะ
หมุนลง
หันมาหาเราเนี่ย
อ่ะ
กลัวแบ่งกันกับเอก โอ้ย ใหญ่ โอ้ อุ้ยเดินหน้าวะ เฮ้ย
ลังโดนลุย
เฮ้ย เฮ้ย
เดินหน้าปลาตัวเนี้ยเห็นหลังเลย
ให้ดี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 
หวานเจี๊ยบไปเลย
ลังโดนลุย ต้องเล่นให้ลังเลย
เฮ้ยมันเล่นเอง
เล่นเอง
อย่าไปช่วยไม่ต้องเปลี่ยนมือ
น้องช่วย
เดี๋ยวหลุดมือ ให้มันรู้จักเล่นเอง
นั่นทีมกับด้วยอ่ะ
เรามีหน้าที่ซ้ำไป
ได้ไม่ลุดมือ
ไอ้ละไอ้ได้เอกเพชรทำไมอีก ทำให้ เฮ้ยเอาดันไว้ดิดันไว้ดันไว้
ดึงดิมึงจะปล่อยทำไมเท่า ยืดไว้น้อยๆ
ไอ้ห่าเดินหน้าเฉยป่ะตัวนี้ เห็นกับตาเลย
ตายหลังจนได้
ล้างไว้ล้างไว้อย่ามันเข้าเลี้ยง ซ่านซ่าติดซ่านซะแล้ว
อุ้ย เห็นห่างเล็กนิดเดียวนะ
ใหญ่
เออเห็นห่างเล็กนิดเดียว
ไม่หัวซ่าอยู่ไหนวะ มันจะเข้าริมเบื้องของกูอะ
ไอ้แขกเล่นเลย
เฮ้ยแค่
จับสายมาเล่น
ดันไว้ดันไว้
เดี๋ยวให้ตัวเจ้าของมันตามมา เอาสายมานี่เอาสายมานี่ เอาแค่ไอ้ล่างมาเล่นตอนนี้ ล่างปล่อยเลยทิ้งเลยทิ้งเลย ล่างทิ้งเลยล่างมาเอานี่ นี่มาเอานี่ หลังเสาหลังเสาจับหลังเสา เออ โดนห่างโดนห่าง แสบมืออะ
ยืดหน่อยยืดหน่อยยืดหน่อย
ผิดทั้งคู่ ผิดทั้งคู่
ลังดึงก้อนลังดึงก้อน
เอกซ้ำ
โดนโดนโดนผมโดน
เราโดนท้องละ
แล้วนี่ได้ฉีดแล้ว
ตายเลย
ช้ำเลย
ตายเลย
ฮัลโหล
ถึงไหม
ถึงไหมเกือบอะ
ใครเขาง่วนที่เรื่อง
เราเข้าท้องออกหัว เราเข้าท้องออกหัว
แล้วดอกรุดแล้ว ห้องกูรุดแล้ว
เอาขึ้น
ผมโดนเต็ม
สองเส้น
หัวแค่เอาดิ
ฮัลโหล
เอาเรื่อง
เฮียตอนนี้คุยกันได้เลย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเหลือเราคนเดียวละเหลือเราคนเดียวละ โคจรเลย
แตกโดนแล้วมั้ง
เอามั้งดิ เฮ้ยไม่โลหรอก เมื่อเช้าวันก่อนของเมื่อเช้าของต้อมก็รุ่นนี้แหละ บ๊อบ เห็นข้างเลยนะตัวเนี้ย
ไปมุ่นไปข้างไหนพี่มุ่นไป
หมุนออกหมุนทางนู้น โอ้สูงไป
ไม่ได้หรอกต้องมีแผล
ต้องต้นน่ะ
เอายางออกดันไหมนะ
ไปปลายไปปลายไปปลายอะ
กลางลำ
อ๋ออยากให้อย่างนี้อันนี้มันยังเห็นไอ้นี่ปิดอยู่กลางอะ
กลางลำอ๋อมันปิดอยู่
รองเท้าใคร นี่รองเท้าใคร
นู่น ต้นน้ำคนต้นน้ำ <laughs> เราเป็นคนท้ายน้ำ
โอ้ยเขาข้างเขาข้าง
โอ้แผลสวยแผลสวยแผลสวย
แค่ตัว
แผลเล็กยิงเป็นแผลสวย ไม่เสียเนื้อ
ไม่เสียเนื้อเข้าข้างครับ
งูสิง
วิ่งมันตั้งแต่งวดป่ะ
งูสิงสงวน
อ๋อนินสิง
ตัวนั้นมั้ยล่ะ
เมื่อกี้หัวเรื่องตัวใหญ่หัว
แล้วตัวเดิมมาเลย
คนละตัว
ตัวเดิม
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
โอ้โหเดินหน้า เดินหน้า เด้งเลยเป็นซีบตัวเนี้ย มันมีทั้งเดินหน้าถอยหลังไม่รู้ จะยิงตรงไหนแล้ว
มุมเขาวันนี้
เหรอวนเข้ามางี้เหรอ
มันมีอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวเขาเล่นเอาค้างกันเลยนู่น
อ้าวสายน้ำหนึ่งตัว
บาท
เอานี่แล้วไปคืนนู้น
โดนแล้วใครโดน เฮ้ยหลุด ยังอยู่
โอ้โหไม่ดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยกอใหญ่กอใหญ่คุณนะ
เดี๋ยว
ไม่โดนล็อก
เฮ้ยเข้ากระบอกนะ
ไม่
เฮ้ยออก
ได้ยินคนสอนป่ะเขาก็เหมาะ
เอานี่มานี่นี่
ไอ้อู่ปืนไอ้
ผมเปิด
เอ็ก
เดี๋ยวก็ไหม้อะไปหยิบตอนปลากำลังออก <laughs> เดี๋ยวก็ไหม้อะ
ดูคนเดียวดูคนเดียว
กอใหญ่ด้วย กอใหญ่นี่แหละ ออกไปคุณนะออกไปครับกอใหญ่นี่ ดึงเขาลิงดึงเขาลิงไว้ยืนไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเหรอ
เฮ้ย ทำไมมันวิ่งไปหากอใหญ่วะ
หลังก่อนจะเพื่อนแล้วนะ
น่าโดนกลางลำตัวเนี้ย
น่าจะ จะเพื่อนแล้วนะ
ห่าง
เพื่อนแล้วนะ
ห่าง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  ห่าง
ใครโดนนะ
ต้อม ใหญ่ด้วย
โดนยัง
โดนเปล่าเดี๋ยวมันเข้าอีกนี้
พี่ทราบไปทราบไป
โดนแล้วยอมแล้ว
ลากมานี่เลยลากมานี่
โดนหรือเปล่า
โดนอยู่แล้วแหละ
นี่
คืนนี้เลยก็ได้มันไล่เส้นเลยลากมาลากมา
นั่นแหละยกแล้วยกเลย
ตะข้อมานี่ตะข้อตะข้อ
อย่าดึงเทเอ็ก เดี๋ยวติด ยุด เดี๋ยวติดคาย แย่งกันดึงเนี่ยโอ้6-7 โล
ใช่ดิกับพี่ก็
ระวังนะ
6-7 โล
แต่ไม่มีใครช่วยเลย
อุ้ยมันไม่ใหญ่หรือวะใช่ที่ผมนะวะ
โดนห่างเหรอ
ไล่ห้าพี่ต้อมไล่ห้าพี่ต้อมเลย
มันพลิกข้างเต็มเลย
เลอ
พลิกให้ข้างเต็มเลย
ให้ข้างพี่ต้อมเต็มเลย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของผม
นี่ลูกนี้อันนี้ผม
โดนห่างเชิงนั่นแหละ
มันพลิกเลยขึ้นอย่างงี้พี่ก็ไม่แล้วผมยิงร้อยล่างไป
ก็บอกแล้วปลาขึ้นนู่นแล้วขึ้นนี่
อย่างนี้
ไอชุดนี้มาใหม่มันมีพวกขึ้นพวกลง
ตัวนี้ด้วยอ้วนตับเลย
ปิดสิ
มีโป้ไหม
แปด
พอดีเลย
พอดี
แปดพอดีสถิติเดิมไม่ล้มของไอ้อู
ไม่ล้ม
ไม่ล้มไม่อู
ถอยหลังน่าจะประมาณ4
ได้
สี่ว่า
4 7ไป โอ้
สี่ว่า
4 5
4 3
3
5 5
อะไร4 3 5 5
อ่ะถ่ายรูปไปเขาด้วย โอ้ ปะปลายปืนเลย โอ้ ไม่รู้ไปทางไหนมาไหนเลย เดี๋ยวมันต้องขึ้น ทีเผื่อ
อ้าวเนี่ยเตรียมปืน
รอได้เลย เขากำลังสมาธิกันอยู่ เบนซ์ตั้งไว้บนเครื่องซักผ้าหน้าบ้านอ่ะเบนซ์ พอดีแนทออกมาตลาด นะเปิดตัวข้างในเอาได้เลยเบน อ่า โอเคโอเคครับผม
เร็วๆดิมึงรีบขึ้นดิเร็ว
ครับ เออ <laughs>
เร็วๆรีบขึ้นดิเหี้ย
ครับผม ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมได้ตวงแล้วก็รีบมาได้ตวง
เออพูดเยอะ
เยอะเดี๋ยวมึงมา
เดี๋ยวนะ
นั่นไงล่ะ ไงล่ะ
โอ้โหจบแล้ว โอเคไหม
หมุนเข้า
โอเคเบนผมไม่ได้ยิงแล้วเบน
ปลาหมุนเข้าเคลื่อน
ศักดิ์สิทธิ์ไหม
ฮัลโหล
ของแท้
เอ้า
กูไม่เคยมีหรอกปืนอ่ะกูมีแต่ระเบิด เอาว่าระเบิด
นั่น
มีคนโดน ที่เด้อ
ไม่ขึ้นเว้ย โอ้โหสวยเลยโดนแล้ว
นู่น เบนโดนแล้วเว้ยเบนโดนแล้วเว้ย
โดนป่ะ
โดนโดนเบนโดน
แอคจังเลยแอคจังเลย
เฮ้ยนวีโดน
เบนก็โดนไหมนะ
นวีโดน
เบน เบนก็โดน เบนก็โดนเห็นอยู่
ไหน ปลาอยู่ไหนวะ
ใส่น้ำเงินอยู่นู่น
ฮะ
อยู่ไหน
สองสายอ่ะ
เขาเพื่อนแล้ว
เขากำลังเคลื่อนนี่
เขาเคลื่อนไปแล้ว
ไปโดนมั้ง
เอามาเอาปืนดันไว้ดิเอาปืนดันไว้
ขาดซะ
แย่งกันโดนเลยจัดการตาซ้าย
กูหน้าที่อ่ะ
อ่ะ
เลยแย่งกันโดนอ่ะ
แม่งไม่ต้องใครได้นะเอาโอเคจัดไปดิ
ทับเคลียร์
หลุดแล้ว
เรื่องตัดสายขอให้บอก
หลุดแล้ว
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่รุด ปลาอยู่ไหนวะ
เร็ว
เดี๋ยว
ขึ้นข่าวเลยนะตัวเนี้ย
ปลาอยู่นี่
นี่อยู่ในอู่นี่
อุ้ย โอ้โห
โหฟาด ลูกฟาด
ลูกฟาดใครวะ
และนี่ดูก่อนตึงหน้าก่อนพูดด้วยนะ
มีดึงด้วยมีดึง
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
โอ้ต้องเบนเขากลางล่างเลย
เขาหัวไอ้ท็อปได้เว้ย
แล้ววีพันโอ้ยเบนไปตรงเป๊ะไอ้เนี่ยกูเห็นตั้งแต่เบนพูดแต่ว่า
ไอ้เหี้ยงอเป็นเลขแปดเลยสัตว์
<laughs>
มาดึงปลาขึ้นมาสิ
นับหนึ่งนับสอง
ลูกฟาดอะ
ท็อปดึงมึง
ลมใต้ดิลมใต้ดึงดิ
ใครดึงเชือกกูวะ
ลูกดอกไปเกี่ยวกับป้าไป
นี่ไง เอาก่อนนะครับ
มาเข้าไปเลย
หลบทางหลบทางหลบทาง หลบทางนักวิ่งด้วยครับโอ้โหใหญ่นี่ว่า โอ้
เป็นเขาหลัง
อ้วนบักเลยอ่ะ
นเวีย
แล้วมีลูกดอกนะ
ไม่มีมันพัง
นี่
ไม่มีดอกสาม
เฮ้ยนั่นแพ้ไข่
แค่สาม
แพ้นี่แหละ
ขาดหรือหลุด
คาดโดนเหมือนกันเนี่ยขีด
แต่เบนซ์น่ะโดนเต็มๆผมเห็นเลยตั้งแต่
เต็ม
สามสองคนใครถอมท้องอ่ะ
เบนซ์ยิง สามโดนดอกเดียวไง
อันนี้ของผมถอน
อ๋อ
แล้วนี่ของใครอ่ะ
โอ้ยอยู่เหนือทวีหน่อยนึง
สีชมพู
นี่ดอกใคร
ของผมถอน
ไอ้โห
หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วย
เนี่ยดอกแก่ฟันตูดเลยผมเนี่ยนะ
เพราะผมล้างอยู่คนเดียว
เออวะ
ไม่รู้ใครฟาดเชือกกูเมื่อ
โอ้ short body นี่ว่า
กี้เนี่ย
เมื่อกี้พูดว่าไง
เขาหัว
เอ๊ะ
เมื่อกันห้องเมื่อกัน
ไม่ใช่ก็มันเป็นที่หลุมบนหลุมบนมันช่วยได้เข้าใจป่ะ มันไม่ตีมาก ถ้าหลุมล่างก็เหมือนว่า โอ้ โหใหญ่
ขึ้นอย่างเสร็จพอดีเลย สามเบ้า
มันแผ่นต้องยิงเลยยิงยัดเลย
คือ ผมก็ไปคืนบ้านแหละ
โอเค ไม่ใช่มันจะขายตอนที่ไม่มีใครอยู่เลยดิ
โอ้โห ใหญ่
นู่นอีกฝั่งหนึ่งดูดิ
โอ้โห
สองฝั่ง
น้ำดุ้งกี่ชั้นไม่รู้
เนี่ย นู่นอีกฝั่งหนึ่ง
เอามาเลยเอามาเลย
ดูตาย
ตายเลย
เอา
โอ
โอ้
้
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห โอ้โหโหดมาก หลุดไปแล้ว
แขกมาแล้ว
แขกมาแล้วจ้า ลังเว้ยเฮ้ย
ไอ้ร่างสามมันไปใช้ปากก็หลุดอ่ะ
เอออย่าตัดสายนะเว้ย
เอาหัวนี่นะผมก็ไม่หลุดได้ไง
โอ้โห
มีการนั่งนิ่งด้วยนะทีแรกอะ
ก็ปลามันน็อก
ก็นึกว่าไม่โดน
ปลามันน็อก
กิโลก็ปากสว่างกระโดดแล้วอ่ะอย่าพูดดัง
ไอ้ เหี้ย
เออ <laughs> หวานเจี๊ยบ ด่าได้หวานเจี๊ยบ2 โล
ต้องโหล
จะใครล่ะ ล่างมาแค่เข้ามาแล้วเล็กมาล่าง ครับ
โอ้โหเขาจับมือเลยจับมือเลย
นี่ใจแข็งใจแข็ง
พี่น้องทำงานครับผม
ไอ้ยังไอ้เหี้ยมาแล้วมาหมดแล้ว
มึงจะไส้ผ่านหมดหมดแล้ว
กิโลเนี่ย 3 โล
ได้
ไอ้เหี้ยไส้เป็นก้อนเลยนี่
2 โลบวก
ไอ้
4 โล 8โอ้โหครีบก็หัก
นี่หัวหน้าเผาลงโซ่รอคอยส่งคลิปอย่างเดียวครับ
นี่ลูกยาวของใคร ลูกเนี้ยไม่ใช่
เคี่ยวมาข้างในแล้ว
กี่คลิปแล้วได้กี่คลิปแล้ว
ของผม
เฮ้ยอีตอนส่งลูกอะระวังลูกตากันเว้ย
คอยกิบดอกไม่เหรอกิบอยู่ไหน
ลูกยาวที่
เขาว่าอยู่นะ
เอากองไว้กองไว้กองไว้
เอาวางไว้ก่อนพี่มาก่อน
วางกับพื้น
ให้เลือกกันเอง
อย่าชี้ไปชี้มามันจะทิ่มกันเอง
อันนี้ของอู้
ตามตูดได้
ของผมเขาไหนวะอันนั้นของผมใช่ไหม เขาไหนดิ
เจอไหมอะ
ของห้าง
ซื้อต่อได้ป่ะซื้อต่อได้ป่ะตัวเนี้ย
ปลาลอยตัวเนี้ย
สีส้มในห้องใคร
หวานเจี๊ยบ